มหาสติปัฏฐานสูตร EP 6 จากหนังสือพระไตรปิฎกฉบับ มหามกุฏราชวิทยาลัยเล่มที่ 10 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ทุกขนิโรธ อริยสัจเป็นไฉน ความสำลอกความดับโดยไม่เหลือ ความสละ ความส่งคืน ความปล่อยวาง ความไม่มีอะไรในตัณหานั้น ก็ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละย่อมละเสียได้ในที่ไหน เมื่อจะดับย่อมดับได้ในที่ไหน ที่ใดเป็นที่รักที่เจริญในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละย่อมละเสียได้ในที่นี้ เมื่อจะดับย่อมดับได้ในที่นี้ เป็นอะไร ที่รักที่เจริญในโลก ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เป็นที่รักที่เจริญในโลก ตัณหาเมื่อบุคคลจะละย่อมละเสียได้ในที่นี้ เมื่อจะดับย่อมดับได้ในที่นี้ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ เป็นที่รักที่เจริญในโลก ตัณหาเมื่อบุคคลจะละย่อมละเสียได้ในที่นี้ เมื่อจะดับย่อมดับได้ในที่นี้ จักขุวิญญาณ โสตวิญญาณ ฆานวิญญาณ ชิวหาวิญญาณ กายวิญญาณ มโนวิญญาณ เป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อบุคคลจะละย่อมละเสียได้ในที่นี้ เมื่อจะดับย่อมดับในที่นี้ จักขุสัมผัส โสตสัมผัส ฆานสัมผัส ชิวหาสัมผัส กายสัมผัส มโนสัมผัส เป็นที่รักที่เจริญในโลก ตัณหาเมื่อบุคคลจะละย่อมละเสียได้ในที่นี้ เมื่อจะดับย่อมดับได้ในที่นี้ จักขุสัมผัสสชาเวทนา โสตสัมผัสสชาเวทนา ฆานสัมผัสสชาเวทนา ชิวหาสัมผัสสชาเวทนา กายสัมผัสสชาเวทนา มโนสัมผัสสชาเวทนา เป็นที่รักที่เจริญในโลก ตัณหาเมื่อบุคคลจะละย่อมละเสียได้ในที่นี้ เมื่อจะดับย่อมดับในที่นี้ รูปสัญญา สัตตสัญญา คันธสัญญา รสสัญญา โผฏฐัพพสัญญา ธรรมสัญญา เป็นที่รักที่เจริญในโลก ตัณหาเมื่อบุคคลจะละย่อมละเสียได้ในที่นี้ เมื่อจะดับย่อมดับในที่นี้ รูปสัญเจตนา สัตตสัญเจตนา คันธสัญเจตนา รสสัญเจตนา โผฏฐัพพสัญเจตนา ธรรมสัญเจตนา เป็นที่รักที่เจริญในโลก ตัณหาเมื่อบุคคลจะละย่อมละเสียได้ในที่นี้ เมื่อจะดับย่อมดับในที่นี้ รูปตัณหา สัททตัณหา คันธตัณหา รสตัณหา โผฏฐัพพตัณหา ธัมมตัณหา เป็นที่รักที่เจริญในโลก ตัณหาเมื่อบุคคลจะละย่อมละเสียได้ในที่นี้ เมื่อจะดับย่อมดับในที่นี้ รูปวิตก สัททวิตก คันธวิตก รสวิตก โผฏฐัพพวิตก ธัมมวิตก เป็นที่รักที่เจริญในโลก ตัณหาเมื่อบุคคลจะละย่อมละเสียได้ในที่นี้ เมื่อจะดับย่อมดับในที่นี้ รูปวิจาร สัททวิจาร คันธวิจาร รสวิจาร โผฏฐัพพวิจาร ธัมมวิจาร เป็นที่รักที่เจริญในโลก ตัณหาเมื่อบุคคลจะละย่อมละเสียได้ในที่นี้ เมื่อจะดับย่อมดับในที่นี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรียกว่าทุกขนิโรธอริยสัจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจเป็นไฉน นี้คือมรรคมีองค์8อันประเสริฐ คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจเป็นไฉน นี้คือมรรคมีองค์8อันประเสริฐ คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ก็สัมมาทิฏฐิเป็นไฉน ความรู้ในทุกข์ ความรู้ในทุกขสมุทัย ความรู้ในทุกขนิโรธ ความรู้ในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อันนี้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะเป็นไฉน ความดำริในการออกจากกาม ความดำริในความไม่พยาบาท ความดำริในอันไม่เบียดเบียน อันนี้เรียกสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาเป็นไฉน การงดเว้นจากการพูดเท็จ งดเว้นจากการพูดส่อเสียด งดเว้นจากการพูดคำหยาบ งดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ อันนี้เรียกว่าสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะเป็นไฉน การงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ งดเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้ งดเว้นจากการประพฤติในกาม อันนี้เรียก สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะเป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ละการเลี้ยงชีพที่ผิดเสีย สำเร็จการเลี้ยงชีพด้วยการเลี้ยงชีพที่ชอบ อันนี้เรียกว่าสัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะเป็นไฉน ภิกษุในธรรมวินัยนี้เกิดฉันทะพยาบาท ปรารภความเพียร ประคองจิตไว้ตั้งจิตไว้เพื่อไม่ให้กุศลธรรมอลามกที่ยังไม่เกิดบังเกิดขึ้น เพื่อละอกุศลธรรมอลามกที่บังเกิดขึ้นแล้ว เพื่อให้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดบังเกิดขึ้น เพื่อความตั้งอยู่ไม่เลือนหายเจริญยิ่งไพบูลย์มีขึ้น เต็มเปี่ยมแห่งกุศลธรรมที่บังเกิดขึ้นแล้ว อันนี้เรียกว่าสัมมาวายามะ สัมมาสติเป็นไฉน ภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ อันนี้เรียกสัมมาสติ สัมมาสมาธิเป็นไฉน ภิกษุในธรรมวินัยนี้ สกัดจากกาม สงัดจากอกุศลกรรม บรรลุปฐมญาณ มีวิตก วิจาร มีปิติและสุข เกิดแต่วิเวกอยู่ เธอบรรลุทุติยญาณ มีความผ่องใสแห่งจิตในภายใน เป็นธรรมเอกผุดขึ้น เพราะวิตกวิจารสงบไป ไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีปิติ และสุขอันเกิดแต่สมาธิอยู่ เธอมีอุเบกขา มีสติ มีสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยกาย และปิติสิ้นไป บรรลุตติญาณที่ปริยะทั้งหลายสรรเสริญมาก ผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุข เธอบรรลุจตุตถญาณ ไม่มีทุกข์ ไม่มีสุข เพราะละสุขละทุกข์ และดับโสมนัสโทมนัสก่อนๆได้ มีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ อันนี้เรียกว่าสัมมาสมาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรียกว่าทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ดังพรรณนามาฉะนี้ ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมภายในบ้าง พิจารณาเห็นธรรมในธรรมภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นธรรมทั้งภายในภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นธรรมคือความเกิดขึ้นในธรรมบ้าง พิจารณาเห็นธรรมคือความเสื่อมในธรรมบ้าง พิจารณาเห็นธรรมคือทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมในธรรมบ้าง ย่อมอยู่อีกอย่างหนึ่ง สติของเธอที่ตั้งมั่นอยู่ว่าธรรมมีอยู่ก็เพียงสักว่าความรู้ เพียงสักว่าอาศัยระลึกเท่านั้น เธอเป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยอยู่แล้ว และไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อย่างนี้แล ภิกษุชื่อว่าพิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่ จบสัจจบัน จบธรรมานุปัสสนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้อย่างนี้ตลอด7 ปี เขาพึงหวังผลสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือพระอรหันตผลในปัจจุบันหนึ่ง หรือเมื่อยังมีอุปาทิเหลืออยู่ เป็นพระอนาคามีหนึ่ง 7 ปียกไว้ ผู้ใดผู้หนึ่งพึงเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างนี้ตลอด6 ปี 5 ปี 4 ปี 3 ปี 2 ปี 1 ปี เขาพึงหวังผลสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือ อรหันตผลในปัจจุบันหนึ่ง หรือเมื่อยังมีอุปาทิเหลืออยู่ เป็นพระอนาคามีหนึ่ง 1 ปียกไว้ ผู้ใดผู้หนึ่งพึงเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างนี้ตลอด7 เดือน เขาพึงหวังผลสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือพระอรหันตผลในปัจจุบันหนึ่ง หรือเมื่อยังมีอุปาทิเหลืออยู่ใน เป็นพระอนาคามีหนึ่ง 7 เดือนยกไว้ ผู้ใดผู้หนึ่งจึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ อย่างนี้ตลอด 6 เดือน 5 เดือน 4 เดือน 3 เดือน 2 เดือน 1 เดือน กึ่งเดือน เขาพึงหวังผลสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบันหนึ่ง หรือเมื่อยังมีอุปาทิเหลืออยู่ เป็นพระอนาคามีหนึ่ง กึ่งเดือนยกไว้ ผู้ใดผู้หนึ่งพึงเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างนี้ตลอด7 วัน เขาพึงหวังผลสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือพระอรหันตผลในปัจจุบันหนึ่ง หรือเมื่อยังมีอุปาทิเหลืออยู่ เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หนทางนี้เป็นที่ไปอันเอก เพื่อความบริสุทธิ์ของเหล่าสัตว์ เพื่อความล่วงความโศกและปริเทวะ เพื่อความดับสูญแห่งทุกข์โทมนัส เพื่อบรรลุธรรมที่ถูกต้อง เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน หนทางนี้คือสติปัฏฐานสี่ประการ ฉะนี้แล คำที่เรากล่าวดันพรรณนามาฉะนี้ เราอาศัย เอกายนมรรคกล่าวแล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสพระพุทธพจน์นี้แล้ว ภิกษุเหล่านั้นยินดีชื่นชมภาษิตของผู้มีพระภาคแล้ว ฉะนี้แล จบมหาสติปัฏฐานสูตร ธรรมะสวัสดีขอทุกท่านเจริญในธรรม และพบกันคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ